สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
สวัสดีค่
ค่ะ
ทินกรชาแนลน้องแมนธีรยุทธ์
ะ
เสียงทอง
พามวล อ่า
ระดาแสงทองค่ะ
น้ำต้อยเสียงทอง
เจ๊ต้อยค่ะ
เจต้อย เจเหมือนเด้
เจต้อยคนเนี่ยก็
ครับ
คนมักมวน
คนหมักมวนนะมื่อนี้มาสี่ช่องสี่รายการ ตอนนี้เขาอยู่ใส่นี่
ดูร้าน
โรบินสันมุกดาหาร
โรบินสันมุนหารร้าน
โรบินสันบุกนาหารพี่น้องเรามากินอ่ะอะไรอย่างเขาเออร้านนี้ยังนี่
ร้านอัน เอ่อ โชกุนเจ
แก้วฮอนครับ
โชกุนเจแปนิสนะคะ
เดี๋ยวฮะ ที่แรกว่าสิพาน้องตามสัญญานะครับ
ร้านนี้อย่างคุณลุง
ผม อ่าที่ว่าสิให้กินนี่ยังก็สายพาน
ตามสัญญา
สายพาน
ลายพาดแต่แรงผมกิน
ที่นี่สายพานน่ะมันเป็นเวลาพี่น้อง
จำกัดเวลา
หนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็อีกห้าหนึ่งชั่วโมงเขาไปอิ่มหล่ะนั่นเปล่า
อืม
ก็เลย เราเลยมาคล้ายๆคล้ายๆชาบูอะพี่น้องนะครับ
แม่น
ผมคล้ายๆชาบูนะครับจะกินแบบวันว่างๆนะพี่น้องครับมาเที่ยว
กับซูชิ
มามาสี่คนพี่น้องนะครับ ผมน้องแมนแล้วก็ผมแล้วก็น้องระดานะครับ
กับไม่ต่อยค่ะ
ไม่ต่อยไม่ต่อยนะครับผม
ขอบคุณพี่หญิงครับวันนี้มาพามาเลี้ยงนะครับ
ขอบคุณเจ้ามือนะคะ ขอบคุณเจ้ามือนะคะ
จ้า
เล็กน้อยแล้วว่าเฮ้ยกินอาหารญี่ปุ่นแน่นอน
นี่ยังนะเพื่อนไม่เลย
ก็เกิดมาอีกอย่างคนกินไปซิกินไปหมู่ผ้ากินก็กินพี่น้องบ่ฮู้จัก
สั่งสาหร่ายมาให้กินจังไดล่ะวะเอาคือพากูกินวุ้นเส้นพะนะแล้ววะโอ้เดี๋ยว
ไปกิน
แล้วก็ไปกิน
กล่องเพื่อนเถอะ
เออข้าวขาวนวด
กล้องกล้องตัวนี้มันเล็ดกว่าไอโฟนไอโฟนแค่ไอโฟนมันดูดเสียงแค่นั้นเอง
ไอ้พวกมันหนา
เนี่ยไอ้อ้วนดูเจ็บ
อ่าตัวนี้
ว่างาบแบบนี้
อันนี้รอรออาหารนะพี่น้องรออาหารนะผมสั่งไอ้น้องระดาสั่งแล้วพี่น้องจากที่อย่างในบุกเป็นพวกเนื้อพวกอย่างเงี้ยพี่น้องคล้ายๆคล้ายๆเนื้อย่างบ้านเฮาแหละแต่มันจะสิดูร้านในในห้างแค่นั้นเองราคาก็ไม่เกินกันเท่าไหร่นะครับ
ว่าอาหารครับ
นะคะจำจำ
เกี่ยวฮอนนะครับเกี่ยวฮอน
สองสามร้อยนะพี่น้อง
ขอบคุณพี่หญิงครับที่มาเลี้ยงครับ
จ้า
แม่กินเทียแรกงานไปรู้เปล่าเจ๊ผึ่งหน่อยผ้ามากบ่บ่บ่รู้จักยังไงเจ๊ผึ่งผ้ามานะคะ
อ่า
เอ่อคลิปอหย่างก่อนอันเป็นซูชิเนี่ยนะร้านเดียวกันนะคะ
ตอนแรก ตอนแรกไปใส่อีกตอนแรกเขามีเวียงเขาไปใส่อีกไปยังบ่ริมโขง
แล้วเนี่ย เดี๋ยวชวนพี่หนิงไปเอ่อ
ริม
ไอ้ไปนั่งริมโขง
พิมพ์โขงนะครับสะพานไทยลาวนะครับไปชมบรรยากาศในเมื่อแรงนะครับ
มีของกินว่ามันวะ
มีของกิน
มี
คล้ายๆตลาดสดคล้ายๆตลาดท้องทมนี่บอก
เพียบเลย เพราะเป็น
ไม่เป็น
ร้านอาหารร้านแก้วฮ้อนร้านขายย่ำขายตำบักหุ่งนั่งกินริมแม่น้ำโขงแบบนี้
เป็นตลาด เป็นร้านเป็นตลาด
โอ้นั่งกินแบบชิวๆข้างทางนี่สิบอกข้างถนนมันก็ข้างริมโขงเลย
ทางริม
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งคลิปอีกพี่น้องที่มีคลิปอันอยู่พุ่นอีก อันนี้คลิปนี้สิเร็วๆยาวไปเลยคันอยู่หันเขาบ่เปิดเพลงก็จะมีคลิปคือเก่า <laughs> เอาคลิปไปพี่น้องเมื่อวานก็นะครับ ผมไปเล่นตมมื้อนี้ก็ให้โซจักหน่อยเนี่ยเขาเขาห่างนะ
หมู่บ้านหมู่บ้านล่มหนองครับป่าครับ
เออ
ขาบาดมืด
ไอ้แต่ว่าน้องไม่เคยกินแล้วก็ผ้าน้องมากก็เม็ดต่อยนะครับ
เห็นเห็นแตะจมว่าสายพานสายพานไปของกรุงเทพนั่น
หลายท่านหลายท่านหลายท่านจำกัดไม่ได้
ว่า
กิน มันกินโดนแค่นี้
หนึ่งชั่วโมง
แล้วหนึ่งชั่วโมงสิบห้า
หนึ่งชั่วโมง
ไปถามมาได้พี่น้องกินข้าวสายพานแล้ว
นาทีนะครับ
ราคาเท่ากันเนาะเท่า
เท่ากัน
เนาะเท่ากันเนี่ยละ
กัน ราคาเท่ากันพี่น้อง
มันจำกัดเวลานะครับ
แต่ตอนนั้นมันเป็นสายพานตรงที่ โอ้ยเอินสายพานก็สูงอย่างก่อนเขาเอินเนี่ยระดา
ชาบูชิ
ชาบูชิเออ
ชาบูชิ
อันหมุนติวติว
ที่
อาหารใจมาก
หอบถีบ
อ่า
เลยครับ
นี่
นั่นล่ะเรียนมาเขาก็หยิบเอาของสินะ
มันสิกินบ่ทันเนี่ยมันหม
เดี๋ยวก็มันุไปมันไปก่อนไปต่อยว่าสิหยิบบ่ทัน
นไปเรื่อยๆ มันสิไปก่อนมันสิกินบ่ทันพี่น้อง
แล้ว
ได้กินได้กินน้ำพักก็ไทยแล้ว
เออไปกินน้ำมันก็ไป
น้ำเดือดบุกบุกแล้วเจียวหอนครับ
แม่ต้อยก็สร้างไอติมมาแล้วเด้อพี่น้องว่าท่านได้ <laughs> พอว่าท่านกินเลยสร้างไอติมมาก่อนแล้ว
ลองลองลองมาหน่อยเป็นดังหินหินหมดแล้ว
ไอติมไอติมญี่ปุ่น
ขากล่องบ่ได้เอามาน้องแนนอดเอาเด้อถือเอาอีกประมาณ
คือเอา
หกนาที <laughs> เลี้ยวๆไปเลยหกนาทีนะครับ
เร็วๆเพราะว่าตอนนี้เขารอของนะ
ตอนนี้
เดี๋ยวรอ
เพื่อเพิ่น
สามอาทิตย์สี่นาทีแล้วครับ
รออาหารพี่น้องรอรอเบิ่งอาหารนะครับว่าสั่งอย่างแน่กินน่ากินขนาดไหนนะครับ
ครับ ตอนนี้ อันนี้เป็นบรรยากาศร้านนะครับ มิตรดีๆนะครับ
บ่บ่ค่อยมี
มีเราให้สี่คนนะครับ
มีแค่สี่คนนะครับผมไม่มีใคร
มีคนอ่อยจ่อยครับ
ทำไมก็มี
ดีดี
ก็มีแต่พนักงานเพิ่นนะคะ
ไม่ต้องพนักงาน
เอองั้นเดี๋ยวรออยู่
เบิ่งคุณอ่ะน้ำเป็นคนรัวๆเลยของน้องแนนมีน้ำดำน้ำนี่
หอม
ดำดำ
น้ำดำๆเนาะกับน้ำซุปบ่น้ำยำบ่
หอมอันนี้ก็ยังเห็ดหอมอีก
หอมเนาะ หอมมาอีดีกินไปโลดพี่น้องความสุขตายไปไม่ได้กินหรอกนี่ดีหมองไหนมีความสุขมาโลดหมองไหนคิดว่ามันแซ่บหมองไหนคิดว่ามันม่วนเฮ็ดแล้วมีสบายใจเฮามาโลดเฮ็ดโลดกินโลดม่วนสบายใจ
กินได้เยอะโอ้โหแบบละแบบละไหล
แล้วอะไรเด้แล้วอะไร
ละไหล
วุ้นเส้น
สลัดวุ้นเส้นเรียกว่าวุ้นเส้น
วุ้นเส้น
คุณเจนเจียว
เอา อ่ะกินอ่ะพี่น้องแล้วเหรออ่ะแปะ
วุ้นเส้นเขียว
อ้ำอ่ะเออน่ะ
อืม
ที่เขียวยำมันเหรอ
อืม
แก้วแตก
บ่บ่แม่น
เจียวแตก
เขียวแตก
เขียวแตกเนื้อเขียวความแตก
ถือถือตี
ส่งของกัน
ถือบักหอยตี
อยู่ในมือกินเหมือนเราไปกินอันนั้นพี่น้อง
กินบักหอย
ไปกินนั่น
หอยนางรม
มันมันรวมเตี๋ย
หอยนางรม
หอยนางรม
หอยนางรมไป
เจ้าการเอาทีเดียวนี้
ไปยำเปลือกมัน
พาไปกินอันนั้นไอ้บุฟเฟ่ต์อ่าทะเลเผา
เออ
บุฟเฟ่ต์ทะเลเผาที่นี่เรานั่นหอยนางรมเรากินเปียกมันอยู่ในเนื้อวะ
มันมันสิแม่นมันบ่เห็นบัดเพราะว่า
เออเรากัดที่เขียวแล้วแตก <laughs> เขียวปลอมแล้วสำเร็จแตกเนี่ยมีคนที่
บ่แม่นบ่
เขียวปลอมมันบ่
แม่น
ใส่ไหมจักบาทล่ะ
ห่วยหาพันแล้ว ยังวันไหนมีเงินงบไปใจก็รีเดี๋ยวนี้ก็ลิลิลิเลียเลื่อนลิเลียเลื่อนเอา
เออเขียวแตก อันอาทิตย์นี้กับบ้านบ้านก็ไม่ได้กลับดอกพี่น้อง
ของลูกอะไรก็ได้ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
อันถ้าอยู่แบบทั้งไปทั้งกลับมันก็มันก็บ่หลายมื้อเนาะอีกอย่างหนึ่งก็ต้องเตรียมงานนั่นเฮ็ดเฮ็ดบุญแม่เทพ
เนี่ยครับ
ทำบุญแม่เทพนะครับแล้วก็ผมก็อยู่นี่ก็บ่ได้ไปไสดอกก็มีแต่คอนเทนต์ไปท้ายสู่ปลาหาบ้างแล้วก็มากินจังซี่แหละพี่น้องเพราะว่ามื้อวันที่4ล่ะแม่นบ่
มี
เออนั่นสิแม่น
แม่นบ่ว่ามื้อวันที่4ล่ะพี่น้องก็ต้องเตรียมไว้เด้คืองานบุญงานบุญของแกจริงๆเนี่ยวันที่6 แม่นบ่
เริ่มมันเริ่ม
วันที่หกแม่
วันที่6 มี
ที่หก
มีมีเอ่อ
วิเชียรชัยเลิศ
วิฉันจะเลิศกลางเวน
หมอลำวิเชียรชัยเลิศ
บ่รู้ว่าครูไหนบ่รู้ว่าครูใคร
นะครับ
ยังบ่รู้ว่าครูกับไผฮู้แต่ว่าแน่ๆ
พูดแล้ว น้องแม่ดีละ
อ่า ว้า
วิชันใช้เหลือลำยังเวียนพี่น้องวันที่เจ็ดน่าจะเป็นเอากระดูกเข้าถาดกระดูกเข้าถาด
บ่แม่น วิเชียรวิเชียรน่ะต้องคู่กับอันหมอลำต้อย
มาลำต่อย
อ้าวมาลำตัวอะ
นะครับ ก็เลยแบบนั่นแหละถึงถึงว่าสิกลับไปรับรถเที่ยวเดียวเลยพี่น้องเพราะว่ามันสิกลับไปหลายเทื่อก็เลยว่าส่งเอกสารรถแล้วก็อนุมัติแล้วเราก็ก็เลยว่าสิกลับไปรับรถเที่ยวเดียว แล้วก็งานเพิ่นก็สี่ห้าหกเริ่มยากเลยพี่น้องสี่ห้านี่เริ่มยากแล้วเด้ใส่
เริ่มเตรียมของแล้ว
แมนขาหมูขาหมูพังฟานพงพันพัก ผมอาจจะซอยเพิ่นบ่ได้หลายดอกแต่สิไปซอยนิดๆน้อยๆเพราะว่ามันก็คือจังเห็นแล้วพี่น้องนะครับก็อยู่เป็น เราเป็นหนึ่งในวงเราก็ต้องอยู่ในงานนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวก็ติดถามอีกเอ้านิ่งไปไสบ่ไปงานนั่นโน่นนี่นั่นหลายอย่างอีกอยู่สิล่ะนะครับเดี๋ยวก็จะไล่เสร็จงานก็จะวันที่เจ็ด
เจ็ด
นะครับผมแล้วก็วันที่แปดที่เก้าเราไลฟ์สดวันที่สิบเรามีงานที่อุดรสิบเอ็ดเรามีงาน
ไลฟ์วันที่แปดเก้า
อุบล
อุบลราชธานีเป็นงานช่วยของทัศนี
สิบเอ็ด โอ้
งานช่วยของงานบวชของน้องชายทิศนี
ลืมไปเลยว่าเอาคือเอ็ดที่งาน
ทัศนี นะครับ ประมาณนี้ก็คือแล้วก็เดินทางกลับนาจากหลักสิบสองสิบสามพี่น้องกลับบ้านนี่
นั่นเต้น หก หกกระเต้น
เดี๋ยว
ครับพี่น้องมาเบิ่งอาหารครับผมตอนนี้
เราดีพักไว้แล้วครับ
ตอนนี้เพิ่นออกมาแล้ว
มาเลย
เพิ่นออกมาแล้วนะครับ
อันนี้อีกอันหนึ่ง
บู๊อันนี้นะแบบลาย
อืมเลือกอะปลาแซลมอน
ซูชิครับ
หักคือเป็นตาหัก
เขาเขาเนี้ยวปั่นครับ
ขอเงินกัน
ได้รูปเลย
อืม
เลิศแซ่บพี่น้องเอ้ย
อันนี้ว่าภาพมันเรียกไว้กินได้ดี
แม่น
เอาเอาพริกกระเทียมอยู่บ่
เอาเอาครับเอาเอาครับ
เอาก็ได้
อันนี้ยังแค่ส่วนหนึ่งเลยพี่น้อง
เดี๋ยว
บู๊อันนี้แม่
อันนี้ยังแค่ส่วนเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งว่ามีอย่างอีกหลายๆพวกเนื้อพวกหยังอีกหลายอย่างอยู่
แม่นยังบ่มาอีกหลายเด้อ
แม่น
อันนี้คือรวมอยู่ในราคาบุฟเฟ่ต์นะคะ
อืมราคาบุฟเฟ่ต์นอกจากน้ำน้ำน้ำเราก็เพิ่มอีกขวดละยี่สิบห้าเนาะแม่นบ่
ราคาบุฟเฟ่ต์
แม่นแต่ว่าถ้าเป็นเก๊กฮวยนี่ก็รวม
เจ๊หวย
รวมอยู่ใน
รวมเลย
รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์
เจ๊ห่วยอ๋อครับ
เดี๋ยวเอาเจ๊หวยมาดิ
อืม
โหเบิด
เดี๋ยวรอรอรอเบิ่งเนื้อก่อนสิมีเนื้ออย่างแน่
คือเป็นตาหักแท้
ยังไง
กินไหม
เดี๋ยวก่อนเป็นตาหัก
อันนี้ปลาดิบเป็นบ่เนี่ย
บ่บ่เขาเจะลนไฟเลยลนลนลวกลนไฟกรอบ
ผัดเมมอนลวกไฟ เราปลาเนี้ยวเขาเนี้ยวก็เป็นเนี่ยมันนิ่มนะครับ ว่าอยาก
บ่ปลาสวายเขาได้เมื่อวานนี่ดิ
มันเอาไว้ว่าเดี๋ยวว่า
ๆปลาสวายเมื่อวานเนื้อปลาสวายเนื้อปลาโค
ไม่อยากกล้ากินนะมันนี่ไม่งามเลย
เนาะจักแผ่นน่ะสิสั่งสั่งใหม่มันก็เอามาอีกแมันบ่
สิบห้า แม่นนั่นแหละ
อ๋อถ้ากินหลายๆเลย
แต่ว่าอันนี้คือรวมทั้งหมด
เนี่ย
อันนี้เขาสั่งมาสามชุด
แล้วกินเบิร์ดมานะ
อันนี้ทั้งหมดแล้วสามชุด
บุฟเฟ่
อ๋อเก้านาทีแล้วนะครับผมอ่ะสุดท้ายนี้คลิปนี้นะครับผมขอบคุณขอบคุณพี่น้อง
กินได้ตลอดเวลานะครับ
ที่ให้การติดตามทินกรชาแนลพร้อมด้วยน้องแมนธีรยุทธ์
ครับ
อ่าข้ามวลแล้วก็น้องละดาแสงทองนะครับแล้วก็คุณแม่ต้อย
ระดา แม่ต่อ
ผ้ามวล
เป็นแม่ต่อย
ก็ไม่ต่อยคนมวล
คนมักมวน
คนมาคนมา
ไม่ต่อยคนบักมวลนะครับ ผมมื้อนี้เรามาแค่สี่คนนะครับ ผมกะบ่ครบแก๊งปานไหน <laughs> คนตั้งคนทำวิธุระพี่น้องนะครับ ผมก็เลยแบบว่างๆแม่พี่น้องก็เลยออกมาหากิน มันกับว่าได้หนักหนาอหยังดอกเงินแค่สองสามร้อยนะครับ พี่น้องซื้อความสุขพี่น้องหายไปไม่ได้กินคิดแค่นั้นแหละครับอ่ะสุดท้ายนี้ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปจนจบครับผมขอบคุณที่ให้การติดตามทินกรชาแนลพร้อมด้วยทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านนะครับผมขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญลำลำรวยๆด้วยสาธุสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
เดี๋ยวเด้อ